สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีณประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับเริ่มแข่งขันบ่าย สองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ นัดนี้มีมวยป้องกันแชมป์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างมนพการศิษย์เพชรฉลูกัน จะพบกับเดชยริศสอเด็ดดำรง ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เป็นทางฝั่งเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังจะพบกับฟ้ามงคลสอโชคมีชัย ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เป็นทางฝั่งจอมโหด เจ บี Power จะพบกับเพชรแสนสุขโชติบางแสน และคู่เอกนำรายการครับป้องกันแชมป์เจ็ดสีรุ่นไลท์เวทครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าของแชมป์ครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์จะพบกับผู้ท้าชิงครับสมิงเดชบางมัดของตันนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยหูขอแนะนำครับมวยหูจากสิงห์ล็อกสองให้มากกว่าราคาต่อรองนะครับภาคทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สนใจโทรที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด สี่ สาม เจ็ดนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเป็นมวยเวทเล็กๆชุดดาวรุ่งมาดูฝั่งทางด้านมนพการกันก่อนครับมนพการสิทธิเพชรฉลูกันครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของมนพการครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับทีมผ้าเบรกคอมแพคที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าทีมผ้าเบรกคอมแพคที่ช่องเจ็ดนะครับและก็หลังสุดนี้ไปแพ้คะแนนให้กับเจ้าชิคาระเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่สนามมวยราชดำเนินครับเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับล่าสุดนี้ก็ชกต่างศึกต่างสายนะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเดชยริศสอเดชดำรงนะครับนักชกวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยจากอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับผลงานฟอร์มหลังของเดชยริศมีแพ้นกที่สามให้กับพันโทพีเคแสนชัยที่อ้อมน้อยจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าศิราชัยดาบชันกองปราบที่ช่องเจ็ด และก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้ายอดอัจฉริยะท็อปไฟรี่ยิมครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี้ก็ดูจะสดแรงขึ้นมาครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่มนพการรายนี้ก็เป็นมวยที่คล่องแคล่วนะครับดักเตะดักถีบชิงทำแล้วป้องกันนะครับลูกรอลูกชนดีแล้วอาวุธมวยดูจะมีทุกลูกด้วย มนพการนี่ก็มีนอกมีในครับแต่ก็ต้องขยันนะครับถ้าถอยเยอะประหยัดอาวุธมากไปนี่ก็ดูจะเสร็จได้เหมือนกันรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์ส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าเดชยฤทธิ์รายนี้เป็นมวยทรงฝีมือเชิงดีเตะตั้งขวางคานะครับแล้วก็ดูจะคล่องแคล่ว เจ้าเดชยฤทธิ์นี่ก็ทักษะดีฝีมือสายตาเยี่ยมแต่พอโดนอัดโดนเบียดเยอะๆก็มีชะงักมีคิดหนักเหมือนกันนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้อายุอานามนี่ไล่เลี่ยกันครับความสูงความยาวก็ดูใกล้เคียงรวมถึงอาวุธมวยก็ดูคล้ายคลึงนะครับ เมื่อเปลี่ยนที่กันไปแล้วครับผมออกช่วงบางฝั่งทางด้านเจ้ามนพการนะครับดูว่าสองแข้งสองการเลยครับเดินได้ถอยเป็นจังหวะวางแข้งเนี่ยมนพการแกจะเตะแม่นเตะไวนะครับส่วนวงในมีเสียบแล้วแช่เสียบแล้วขาครับเบียดไปเบียดมาเองที่ทีนี่ดูว่าจะเก๋าเกมกว่านะครับคู่เปิดของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านมนพการสิทธิเพชรลูกันมองว่าชนะเจ้าเดชยฤทธิ์สอเด็ดดำรงนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเสมอสิงห์กันก่อนครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลงวังนะครับหรือเพชรเกียรติเพชรนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเสมอสิงห์นะครับมีชนะคะแนนเจ้าแพตตี้สอพงษ์อมรที่ช่องเจ็ดนะครับจากนั้นไปชนะน็อกที่สี่ทองพยัคฆ์จอมโหดศิษย์หลวงพี่น้ำฝนที่กำแพงเพชรแล้วก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้า เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์ครับที่ช่องเจ็ดเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มของเสมอสิงห์นี่ฟอร์มสดนะครับเมืองกรุงภูทรนี่ชนะตลอดส่วนผู้ชกวันนี้เป็นฟ้ามงคลสอโชคมีชัยนะครับนักชกวัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรครับมวยจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาผลงานฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าฟ้ามงคลนะครับรายนี้ก็มีชนะคะแนนเจ้ายอดมงคลปอเพชรไข่แก้วที่อ้อมน้อยและก็หลังจากนั้นมาชนะที่สามยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วย้ำชัยอีกครั้งที่ช่องเจ็ดแล้วก็หลังสุดนี้ไปชกรายการวันครับแพ้น็อกที่สองให้กับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มของฟ้ามงคลก็มีชกห้ายกบ้างสามยกบ้างสลับกันไปนะครับคู่ที่สองของรายการเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เสมอสิงห์รายนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยฝีมือเชิงดีดักเตะดักแทงเขาในมีตีสู้อาวุธมวยดูครบเครื่องคล่องเลยครับเสมอสิงห์แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ประเภททำเขาได้ดีนะครับพอตัวเองโดนบ้างก็มีถอดใจแล้วก็ออกลูกยอมแต่ว่าระยะหลังนี่ก็ดูว่าจะดีขึ้นเยอะนะครับเสมอสิงห์นี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เกียรติเพชร ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าฟ้ามงคลรายนี้ก็รุ่นน้องครับเป็นมวยรูปร่างดีแล้วก็เป็นมวยขวาการแรกาชนบูสู้เขาในแข็งแกร่ง ฟ้ามงคลนี่ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับแล้วก็ขยันด้วยแต่ว่าหลักเหลี่ยมเชิงนี่จะเป็นรองฟ้ามงคลนี่ก็ตามทรงต้องเบียดติชิดในครับชวนทะเลาะถ้ามาคิดช้าทำช้านี่ดูจะหลงเหลี่ยมหลงแข้งได้ฟ้ามงคลนี่ก็ต้องลุ้นไปปลายนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่สอโชคมีชัยครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกเนี่ยดูฟ้ามงคลจะเหลื่อมๆอยู่นิดหนึ่งนะครับคู่ที่สองของรายการครับสดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่ เมื่อเปลี่ยนที่กันไปแล้วครับผมออกช่วงบางฝั่งทางด้านเจ้าฟ้ามงคลนะครับรายนี้เปิดเกมเดินทำเตะนำปล้ำตีเข่าในนี่แข็งแกร่งแข็งแรงครับแล้วขยันยกขยันเสียบด้วยฟ้ามงคลนี่ดูจะได้หนุ่มได้สดนะครับโดนต่อโดนน้องทีพี่ทีเนี่ยมองว่าลูกบู๊ลูกดุดันดูจะดูดีกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าฟ้ามงคลสอโชคมีชัยมองว่าชนะเจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับโชว์กันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้าน จอมโหดกันก่อนครับจอมโหด เจ พี Power หรือสิทธิ์เจการนะครับนักชกวัยยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรมวยจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผลงานฟอร์มหลังของจอมโหดครับมีชนะคะแนนเจ้าไกรทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับที่ช่องเจ็ดจากนั้นก็ไปแพ้คะแนนให้กับทีเดชช้างนครศรีที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี่ชนะคะแนนเจ้าทีเดชช้างนครศรีนะครับเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมาที่สนามมวยช่องเจ็ดสี่นะครับผลงานสามไฟชนะสองแพ้ไปหนึ่ง ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเพชรแสนสุขโชติบางแสนหรือเจ้าต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยนะครับนักชกวัยยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมวยจากอำเภอไพบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรแสนสุขครับมีแพ้คะแนนให้กับทีเดชชนครศรีที่อ้อมน้อยจากนั้นก็ไปชนะคะแนนเจ้านพชัยปอเพชรไข่แก้วที่รุมพินีและก็หลังจากนั้นครับขึ้นเหนือไปแพ้คะแนนให้กับตะวันฉายสิริลักษณ์มวยไทยที่จังหวัดเชียงรายเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ครับจอมโหดรายนี้เป็นมวยโอ้โหเข่าในแข็งแกร่งเลยครับรายนี้ชนตื้อเดินเสียบเดินแทงบุกบูสู้ดีแล้วก็ในนี่ดูจะเหนียวแน่นด้วยรายนี้ขยันนะครับล่าสุดนี่โชว์ไว้สวยเลยครับเจ้าจอมโหด รายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่เกียรติเพชรนะครับ ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเพชรแสนสุข รายนี้ก็เป็นประเภทมวยขวาเชิงดีครับเก็บกันบังโต้เตะตั้งขวางคานะครับอาวุธมวยดูครบเครื่องคล่องจังหวะมวยดีแล้วก็แข้งนี่จะวางแม่นรวมถึงอาวุธรับของอันตรายเยอะด้วยระยะประชิดมีศอกงัดศอกฟันที่ อันตรายครับเป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีนะครับลุ้นเปิดแผลพี่เกมพิสาการได้ตลอดแต่ระยะหลังนี่ผลงานดูจะลุ่มลุ่มดอนนะครับไฟนี้ไปเก็บตัว พี เค เนี่ยคู่ปั้มคู่ซ้อมเพียบเลยครับการยืนระยะจะดีขึ้นไหมก็ก็ต้องมาดูกันนะครับไฟนี้เจ้าเพชรแสนสุขก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ พี เค แสนชัยนะครับคู่รองของรายการถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าเพชรแสนสุขจะเลื่อมๆอยู่นิดหนึ่งนะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้ก็ได้คนละอย่างแล้วก็ดีคนละแบบนะครับถ้าชอบประเภทไฟเตอร์เปิดเกมเดินทำก็จอมโหดแต่ชอบประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับถอยทำนี่ก็เพชรแสนสุขนะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้ว ผมก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าจอมโหดนะครับรายนี้บูสู้เดินเตะเดินต่อยจิ้มหน้าจิ้มท้องเข่าในจับล็อกรัดเลื้อยฟัดไปเรื่อยช่วงนี้จอมโหดแกกำลังมั่นใจครับคิดได้ทำได้เบียดเสียดสีประทะกันไปเนี่ยสภาพร่างกายดูว่าจะสดกว่านะครับคู่รองของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าจอมโหด เจ พี Power มองด้วยชนะเจ้าเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ป้องกันแชมป์เจ็ดสีรุ่นไลท์เวทนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าของแชมป์ก่อนครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมวยจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับผลงานฟอร์มหลังของซุปเปอร์เล็กครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าจอมพระเบกคอมแพคนะครับที่ช่องเจ็ดนะครับแล้วก็คว้าแชมป์เจ็ดสีรุ่นไลท์เวทมาครองได้สำเร็จนะครับจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้า ไมเคิลซาวาร์นะครับที่ช่องเจ็ดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับไปชนะคะแนนเจ้าคาเรล ฮูเดเชคนักชกจากเช็กนะครับในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์เมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับผู้ท้าชิงครับ รายนี้คือสมิงเดชบังมัดคองตันนะครับหรือเจ้าสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมนักชกวัยยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร มวยจากอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของสมิงเดชครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ในในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับแล้วก็หลังสุดนี่โชว์ไว้สวยเลยครับชนะที่สองน้องบิวจิตเมืองนนท์ครับที่ช่องเจ็ดเมื่อเดือน พฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมานะครับล่าสุดนี้ก็สับศอกชนะน็อกไปนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับป้องกันแชมป์เจ็ดสีก็ขวากับซ้ายครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่มวยขวาอยู่ทางฝั่งทางด้านแชมเปี้ยนครับซูเปอร์เล็กรายนี้เป็นมวยฝีมือเชิงดีนะครับเตะตั้งขวางคาแข้งยาวแข้ง สกัดแรงนะครับโดยเฉพาะแข้งขวานี่จะวางแม่นนะครับแล้วซ้ายหน้าก็ทำงานตลอดด้วยเป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายหน้านี่ทำงานดีนะครับสำหรับเจ้าซูเปอร์เล็กอาวุธมวยก็ดูครบเครื่องคล่องนะครับแต่ไฟนี้ก็ต้องขยันโต้แล้วก็ขยันเถียงด้วยนะครับถ้าถอยเยอะประหยัดอาวุธมากไปก็ดูว่าจะเสร็จได้เหมือนกันนะครับซูเปอร์เล็กนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนผู้ชกทางด้านสมิงเดชผู้ท้าชิงรายนี้เป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายแม่นแล้วก็ซ้ายหนักซ้ายแรงนะครับโดยว่าศอกงัดศอกฟันนี่อันตรายมากๆสมิงเดชนี่เป็นมวยเก่าเกมเชิงชกดีนะครับก่อนหน้านี้ผลงานฟอร์มก็ดูสุดสะดุดแต่หลังสุดนี้ก็แจ้งเกิดเอาไว้แล้วสมิงเดชนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่หนึ่งชัยวัฒน์ที่อุบลราชธานีนะครับคู่เอกนำรายการถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี่ดูแล้วไม่ห่างเลยครับใกล้เคียงคู่คี่แล้วก็สูสีกันนะครับเป็นมวยที่รูปร่างดีทั้งคู่คู่นี้ เชิงชกสไตล์ก็คล้ายๆกันนะครับวัดกันเลยครับระหว่างขวากับซ้ายนะครับคู่เอกนำรายการครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมมองชอบเมืองฝั่งทางด้านเจ้าสมิงเดชนะครับผู้ท้าชิงครับฝีมือเหมือนกันนะครับแต่ว่าสมิงเดชรายนี้แกซ้ายแม่นซ้ายคมครับโดยเฉพาะศอกนี่ฉมังเหลือเกินครับเป็นมวยที่สร้างจังหวะฟันศอกได้ดีนะครับแล้วศอกของสมิงเดชแกอันตรายมากๆคือเบสิก เพลงศอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศอกงัดศอกฟันนี่หวังผลได้นะครับมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกเนี่ยน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่เอกนำรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านสมิงเดชบังมัดคองตันครับหรือนออนุวัฒน์ยิมมองว่าชนะเจ้าซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับก็ออกชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้ามนพการสิทธิเพชรฉรูกันนะครับประเภทครบเครื่องคล่องนะครับนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับดูเก๋าเกมกว่าครับมองว่าชนะเจ้าเดชยริศสอเดชดำรง ส่วนคู่ที่สองของรายการนะครับก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านฟ้ามงคลสอโชคมีชัยครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับได้ร่างกายแล้วก็เป็นประเภทดุดันพันแกร่งบุกบูสู้ดีเข่าในเหนียวแน่นด้วยมองว่าชนะเจ้าเสมอสิงห์ลูกเฉพาะหลวงวังนะครับส่วนคู่รองของรายการนี้ก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าจอมโหด เจ พี Power ประเภทเดินเตะเดินต่อยตุ๊บตับไปเรื่อยบุกบูสู้ดีและมีความพยายามสูงนะครับมองว่าชนะเจ้าเพชรแสนสุขโชติบางแสนและคู่เอกนำรายการครับป้องกันแชมป์เจ็ดสีรุ่นไลท์เวทครับออกชอบทางฝั่งผู้ท้าชิงครับอย่างสมิงเดชบังมัดคองตันนะครับรายนี้ซ้ายหนักซ้ายแรงแข้งซ้ายหมัดซ้ายนี่ดูชาแม่นแล้วก็คมแล้วก็ที่สำคัญครับอาวุธรับศอกงัดศอกฟันนี่อันตรายมากๆมองว่าชนะเจ้าซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้แฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ